สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เมื่อสุขุสุขคนเด้อทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและอยู่ต่างประเทศเนาะบ่ว่าจะเป็นประเทศแคนาดาอเมริกา ประเทศจีนเวียดนาม หรือประเทศใดกะกราบสบายดีและสวัสดีเนาะ มื้อนี้มาพบกับซ่องนาลีสาวตะโอ้ยเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อมาเจอกับสาวตะโอยคนเก่าคนเดิมเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้พ้อกันกันหนึ่งมื้อเต็มๆเนาะนาลีบ่ได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกะคิดฮอดคิดถึงพ่อแม่ FC เมื่อสุขุสุขคนเด้อ ที่ว่าบ่ลงคลิปกันเนื่องจากว่าฝนตกเนาะพี่น้องเนาะฝนตกแบบตกเรียนติดเลย2วันเนาะ แบบบ่ได้ออกไปไสหั้นนะคันว่าสิถ่ายคลิปมันก็เสียงดังแฮงเนาะเฮาก็เลยแบบบ่ได้ถ่ายคลิปและมื้อนี้เนาะ ฝนก็หยุดตกแล้วนาลีก็เลยบ่รีรอช้าเนาะที่จะอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ส่วนว่าคลิปตัวนี้ก็แม่นนาลีอัดมื้อนี้แหละก็อัพมื้อนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าจะอัพตอนดึกบ่เพื่อแล้วตัดต่อเนาะพี่น้องเนาะเพื่ออัปโหลดหยังแล้วต่างๆเนาะ แล้วมื้อนี้นาลีมาตามคำขอเนาะ ลีมาตามคำขอจาก คลิปก่อนๆเนาะเห็นพ่อแม่ FC เพิ่น คอมเมนต์มาเนาะ คอมเมนต์มาหลายเนาะเพิ่นถาม เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเฮามาต่อเนาะ คลิปตัวนี้แม่นาลีมาตามคำขอจากคลิปก่อนๆเนาะเห็นพ่อแม่ FC เพิ่นคอมเมนต์มา กะหลายพอสมควรเนาะเพิ่นคอมเมนต์อยากรู้เกี่ยวกับ ราคาเนาะราคาดินหรือว่าที่ดินเนาะทางภาษาไทยเพิ่นว่าอยากรู้ว่าที่ดินทางประเทศลาวเนาะหรือว่าทางบ้านนาลีนะราคาแพงไหมเนาะสิมา บอกเนาะ มาขายกับแม่พี่น้อง <laughs> มาขายกับแม่เนาะนาลีสิมาบอกราคาเลยว่าราคาดินนะมันทางบ้านนาลีนะประมาณเท่าใดเนาะแต่ว่าแต่ละต้นมันกับบ่คือกันเนาะเพราะว่าเจ้าต่างกันกับราคาก็แตกต่างกันออกไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ยามอากาศยามแล้งๆเนาะ น้องน้อยเพิ่นก็เลิกโรงเรียนนะพี่น้องเนาะถ่ายภาพบรรยากาศยามแลงๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะพี่น้องเนาะ และเสียงมันอาจจะว่นแน่เนาะเสียงดังแน่เพราะว่าเฮาบ่มีไมค์เนาะแล้วก็มันจะอยู่แคมทางเนาะอาจจะมีเสียงรถเสียงลางเนาะพี่น้องเนาะ มันจะเก็บภาพบรรยากาศยามแลงๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง แล้วก็พร้อมทั้งมาบอกราคาดินเนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวเฮามาเบิ่ง ที่ดินที่ว่าเขาเจ้าจะขายเลยเนาะ ว่ามันเป็นแบบใดที่ดินทำเลเป็นแบบใดแน่เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้นาลีก็แบบขี่รถออกมาจากบ้านแล้วเนาะมาเบิ่งที่ดิน ตัวที่เขาเจ้าสิขายแล้ว ผู้ที่ขายกับแม่นพี่น้องของนาลีเองเนาะเป็นแบบเป็นญาติเนาะเป็นญาติห่างๆเนาะพี่น้องเนาะและเพิ่นนั้น ต้องการขายดินเนาะ และนาลีก็เลยแบบ มี FC ที่เพิ่นอยากรู้เกี่ยวกับราคาดินเนาะนาลีก็เลยแบบ สิมาถ่ายให้เพิ่นเบิ่งเลยเนาะให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนได้เบิ่งเลย แล้วดินนี่แม่นทำเลดินสิเป็นอะไรเดี๋ยวเฮามาติดตามความชมนำกันเนาะ ห่างจากเฮือนนาลีประมาณ 2 กิโลนะพี่น้อง2 กิโลเมตร หรือว่า2 ลักเนาะพี่น้องเนาะในอันดินหันกับ ที่ดิน แต่ที่ดินไปหาบ้านนาลีประมาณ2 ลักเนาะหรือ2 กิโลไปพี่น้องไปเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปส่งนำกันเลยเนาะ อันนี้ก็แม่นเขาเขาเจ้ากำลังอันนี้เนาะพี่น้องเอ้ย เขาก็เจ้ากำลังเป็นหมาเนาะกำลังงามเลยคือสิมอสิได้อันมอสิได้เกี่ยวเลยพี่น้องเอ้ยมอสิสุกแล้วเนาะดินนี่แม่น ไก่กับ หน้าตัวนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะไก่ๆเลยแต่ว่า หน้านี่มันเขาเจ้าบ่ได้ขายเนาะเขาเจ้าขายแต่ดินอยู่เทิงนี่เนาะไปเดี๋ยว ย่างไปพร้อมๆกับนาลีเลย นี่พี่น้อง ตอนนี้นาลีก็ได้แบบย่างมาหอด ที่ดินแล้วเนาะที่ดินที่เพิ่นจะจาวขายเนาะพี่น้องเนาะ ก็แม่น ตอนตัวนี้เนาะ ตอนตัวนี้เลย ไปที่เขาย่างไปเบิ่งไกลๆนั่น ดินก็แบบจะโคกแน่เนาะเพราะเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แม่นที่ดินที่เพิ่นจะจาวขายเนาะพี่น้องเนาะ ดินตอนตัวนี้นะแม่นยาว ยาวไปเลยเนาะประมาณ 100 เมตรเนาะพี่น้องความยาวนะประมาณ100 เมตรแต่ว่าความกว้างอันนี้ก็ บ่แน่ใจเนาะพี่น้องได้แต่ว่ารายละเอียดแม่นผู้ใดที่ว่าสนใจเนาะ ก็แม่นทักส่วนตัวเนาะหรือว่าทักข้อความไปหานาลีได้เนาะนาลีจะบอกคร่าวๆว่าความยาวนี่ประมาณ100 เมตรเนาะความกว้างนี่ประมาณ20 เมตรเนาะพี่น้อง ความกว้าง20แต่ความยาวนะ100 เมตรเนาะ ประมาณนั้นดินมันตอนต้นนั้นเนาะ ส่วนบอนที่ มันจะมีลักหัวเด้พี่น้องบอนกกไม้ใหญ่นี่เนาะ บอนกกไม้ใหญ่นี่ที่เพิ่นเจ้าขายเนาะ ดินนี่ก็แม่นติดกับ ทุ่งนาเลยพี่น้องเอ้ยเหมาะเนาะคันผู้ใดอยากเฮ็ด รีสอร์ทบ่บ้านพอกบ้านพักหรือว่าอยากเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านเฮ็ดห้านเฮ็ดหยังก็สามารถเฮ็ดได้เนาะเพราะว่าสิติดดินนะ แล้วก็ใกล้กับน้ำเซเลยเนาะพี่น้องน้ำเซแล้วเนาะ <laughs> ว่าเสียงมันดังๆนะมันเสียงน้ำเซเด้อพี่น้อง นั่นแหละเนาะเพิ่นเจ้าขายเนาะในราคา เพิ่นอยากได้นะแม่น100 ล้านกีบเนาะพี่น้อง100 ล้านกีบ100 ล้านกีบถ้าเป็นเงินไทยก็ น่าจะบ่แพงปานใดเนาะเพราะว่า แสนบาทกะ ไล่ว่า700,000อันนั้น แสนบาทนี่ก็70 ล้านนะเนาะก็สิประมาณ 150,000 บาทเนาะเฮาไล่ประมาณนั้น150,000 บาท มันจะได้ดิน100 เมตรเนาะความกว้างก็ประมาณ20เนาะประมาณนั้นบ่ฮู้ว่า ทางฝั่งไทยนะ ราคาดินเท่าใดแล้วเนาะแต่ว่าทางตะโอยแม่นสิประมาณนี้เนาะที่เพิ่นจาวขายเนาะ แต่ว่าดินตอนที่นาลียืนนี่ก็แม่น เป็นทางหน้าของดินที่ว่าพี่น้องนาลีจะจาวขายเนาะอยู่นี่เพิ่นก็คือสิขายคือกันพี่น้อง เม็ดละล้านกีบเนาะ1 เม็ด1 ล้านกีบเนาะดินเพิ่นก็บ่กว้างปานใดเนาะพี่น้องประมาณ5 เมตรเนาะ ประมาณ5 เมตร5 เมตรก็5 ล้านกีบมาบวกกับอีกนี่ก็ประมาณ100กับ5 ล้านกีบเนาะ ดินที่เพิ่นจาวขายนะพี่น้องทำเลก็แบบนาลีเว้าเลยเนาะจะมีทุ่งนาติด แล้วใกล้ๆกับน้ำเซแล้วที่ดินเพิ่นนะก็จะมีอันนั้นอีกพี่น้องยังบ่เบิดเนาะ ที่ดินเพิ่นจะแม่นมีน้องปลาเนาะพี่น้อง สามารถแบบเจาะเป็นน้องเป็นหยังก็ได้เนาะข้างหลังน่ะ มันมีน้องปลาติดเนาะแต่ว่ามันหกเนาะนาลีก็เลยบ่ได้เข้าไปเพราะว่าดินแม่นแต่เฮิงแล้วเนาะเพิ่นบ่ได้มาบุกมาเบิกเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือประมาณนั้น เกี่ยวกับทำเลดินเนาะผู้ใดที่ว่าสนใจเนาะสนใจดินแม่น สามารถทักทางข้อความหานาลีได้เนาะเดี๋ยวนาลีสิบอกรายละเอียดเนาะแล้วก็เรื่องราคาอิหยังก็แม่นนาลีสิบอกละเอียดเลย ตอนนี้ก็ละเอียดคือกันเนาะเพิ่นอยากได้100 ล้านกีบและดินตอนทางหน้าอีกก็แม่น5 ล้านเนาะเพิ่นขายเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าฝั่งไทยนะราคาเท่าใดหรือว่าแพงบ่ดิน 150,000 บาทเนาะประมาณนั้นเนาะแล้วก็สามารถต่อรองกันได้เนาะคันว่ามีผู้ใดที่ว่าแบบสนใจเนาะบางทีเพิ่นอาจจะลดก็มีเนาะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นแม่นเพิ่นอยากได้เท่านี้ก่อนหั้นนะพี่น้องเอ้ย คนไทยหรือว่าคนลาวที่อยู่ต่างประเทศก็ถ้าว่าสนใจก็สามารถแบบติดต่อซื้อ นำเขาเจ้าได้เนาะแต่ว่านาลีมันมาจาวขายซอยเขาเจ้าเลยนาลีจะมาอัดคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะมีเพิ่นถามมาว่าราคาดินน่ะแพงบ่เนาะ แต่ละคนที่ขายมันก็บ่ซ้ำกันเนาะพี่น้องราคามันก็แตกต่างกันเนาะ และดินตัวนี้ก็ว่าสิแพงมันก็อยู่ในตัวเมืองเนาะ ดินน่ะมันอยู่ในตัวเมืองเทศบาลเลยเนาะอยู่ตัวเมืองตะโอยเลยพี่น้อง บ่ได้อยู่เขตนอกเนาะ ดินเฮือนนาลียังอยู่เขตนอกนี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าแต่นี้ไปก็ประมาณ2 กิโลเนาะหรือว่า2 หลักตัวนี้แม่นแบบ <coughs> อยู่ตัวเมืองเลยพี่น้องเอ้ย ราคาส่ำนี้ก็ถือว่าบ่สูงเนาะ อะไร สำหรับคลิปนี้เนาะ นาลีก็บ่ขอเว้าหยังหลาย พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งดิน หรือว่ามาฮู้ราคาดินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ราคาก็ส่ำที่นาลีบอกเนาะ ผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ สำหรับคลิปนี้นาลีก็บ่ขอเว้าหยังหลาย ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ จั่งใดก็คือเก่า ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นาลีสาวตะโอ้ยแบบนี้คือเก่าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจากกันไปก่อน อุ้ย มดขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> บ๊ายบาย สบายดี